รอกโซ่ไฟฟ้า KUKDONG KD-1 ดียังไง ไปดูกันครับ นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้แบบ complete set ยกน้ำหนักได้ 0.5 ตัน 1 ตัน 2 ตัน ระยะยกสูง 4 เมตร ความเร็วในการยก 0.5 ตัน 1 ตันอยู่ที่ 6.7 เมตรต่อนาที และ 2 ตันอยู่ที่ 3.4 เมตรต่อนาที โซ่เกรด 80 ชุบโกไนท์ทนแรงดึงสูง และที่สำคัญไม่เป็นสนิม ตะขอเหล็กหล่อพิเศษ แข็งแรง ทนทาน ไม่แตกหักง่าย เสริมความปลอดภัยด้วย safety rack กระปุกโซ่ผลิตจากพลาสติก PVC เหนียวยืดหยุ่นไม่แตกหักง่าย ระบบเกียร์แช่ในอ่างน้ำมัน ลดการสึกหรอ ระบายความร้อนได้ดี มอเตอร์ 0.8 และ 1.5 กิโลวัตต์ ฉนวนขดลวดคลาส F 155 องศา ระบบเบรกแบบ DC Disc Brake แม่นยำและประสิทธิภาพสูง สวิตช์ control มีปุ่ม Emergency ตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล ตัดการทำงานยกขึ้นด้วยระบบ free clutch และนี่คือคุณสมบัติเด่นของรอกโซ่ไฟฟ้า KD-1 จากบริษัทไทยเครนคิด หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ